เราเราเราขอลองอะไรหน่อยได้ไหมอะเราอยากรู้อะ
ว่า
ว่า Enchanted Book มันจะใช้ทำเป็นตัว Enchantment ได้ไหม
อ๋อลองลองวางดูเด็ลองวางดู วางไว้ก่อน test ดูก็ไม่ไม่เสียหายนะ
เอ๊ะตกลงเพชรต้องใช้กี่เม็ด
หนึ่ง
สองเม็ดปะ
หนึ่ง
ทำไมหนึ่งอะ สอง
หรอ
มันต้อง
หนึ่งดิหนังสือสองไม่เหรอ
สองเม็ดปะ หนังสือหนึ่งเพชรสอง
อ่ะจริงเหรอ เหรอ
เอาเอาโยนโยนโยนเพชรมาให้เราอีกเราเม็ดหนึ่งได้ไหมอะ
ถ้าผมบอกว่าไม่ได้อะ
หยิบเองก็ได้
เอ้ยโยนให้แล้ว
<laughs> ไม่ถึง ขยับตัวไม่ได้
<laughs> สูตรมันล็อกไว้
ไม่ได้
ถ้าผมบอกว่าโยนไม่ไม่ให้โยนเออเพชรต้องใช้สองก้อนจริงๆด้วยครับ
ใช้ อืมเพชรใช้สองก้อนแต่ว่า Enchanted Book ใช้ไม่ได้
อ่า
ว้า
ต้องใช้เป็นบุ๊กธรรมดา
ใช่
โอเค ไงต่อเนี่ย
นั่นสิ
obsidian เรามีครบแล้วนี่เนาะเราขึ้นไปดูข้างบนอีกได้ปะ
ยังไงต่อ อือฮึ ใช่ใช่ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปดูกันข้างบนกันดีกว่า
เออเราขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า แป๊บนึงนะเดี๋ยวผม
งั้นเราเก็บ Diamond Pickaxe ไว้เลยนะ
อ่าครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไป test กัน
เพราะว่า เพราะว่าก็คงยังไม่ได้ไอเนี่ยยังไม่ได้ใช้กันตอนนี้อ๋อเดี๋ยวเราปลูกพัมกินไว้เลยดีกว่า
อ่าใช่ redstone ให้มาทำไมเยอะแยะ
นั่นสิ
อ๋อ ไอ้รางรถไฟพันกิโลพันเมตรนั่นนะ
เอ๊ะ
แต่เหล็กมันก็ยังไม่ได้ให้มานะ
สรุป อืม มันคงไม่ได้ให้เราหาเหล็กเองหรอกมั้ง
ไม่รู้ว่ะ โอ้
ยากนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้อ แล้วก็เราขออีกอย่างหนึ่งได้ไหมอะ
หืม
ทำทำทำพวก ที่ที่กักขังสัตว์เธอ
อ๋อทำฟาร์มสัตว์ใช่ไหม
<laughs> ใช่เดินกันวุ่นวายมากเลยอะแล้วตอนนี้เยอะแล้วด้วยอะ
เออ ใช่ใช่ เขาเรียกเดินกันยั้วเยี้ย
อืม
<laughs> ยั้วเยี้ย
ยัวเยีย ยิ่งกว่ายัวเยียอีกเถอะ ไม่หรอกแต่นอกจากนั้นน่ะไข่ไก่อะเดี๋ยวป๊อกเดี๋ยวป๊อก
ก็จริง
มัน
เรา
มันจะได้ไปกองอยู่รวมกันไง
ใช่เราเลี้ยงได้ด้วยอ่ะ
ใช่
ก็ดีก็ดีแต่เดี๋ยวผมอยากขึ้นไปดูข้างบนหน่อยอ่ะ ผมจะเอา obsidian ขึ้นไปวางข้างบน
ได้ เลย เอ้ย ใช่
ครับ
เราปลูกเห็ดกันก่อนไหม เนี่ยเรามีทั้งเห็ดแดงแล้วก็เห็ดน้ำตาลแล้วอะแล้วก็ถ้าเราจะทำยาอ๋อก็ต้องขาดน้ำตาลอีกอยู่ดีอะ
อืม
งั้นเดี๋ยวเอามัชรูมไปปลูกก่อน
ได้ได้ผมขึ้นไปดูแล้วกันพี่
โอเคเดี๋ยวเราตามขึ้นไป
พัมกินพาย แอปเปิลผมเอาแครอทไปแล้วกันแครอทมันต้มได้ไอ้ยมันเผาได้ไหม
ครับผม
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อันนั้นมอสใช่ไหม
แครอทกินสดได้เลย
อ๋อโอเคครับ งั้นเดี๋ยวเอาไปบางส่วน เหล็ก เหล็กคืน
โอ้ เดี๋ยวนี้ประตูครับทีเดียวได้สามชิ้นแล้วเหรอ
อ๋อเหรอ
อืมโอ้โดนวัวดันตกมา
<laughs> โอเคผมจะไปละอวยพรผมหน่อย
ครับโชคเลือดครับ
นั่น
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเราตามไป
ครับ ผมจะขึ้นไปแบบรอบแรกคือยังไม่ได้เอาอะไรไปเยอะนะเอาแค่แค่พื้นฐานไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่าฮะ
กลัวตายข้างบนแล้วแบบแย่
ได้เลย
เดี๋ยวมาบอก มันจะต้องมีด่านที่เป็น
ได้ได้
แก๊สก่อนนะครับหลังเป็น gravel เมื่อไหร่นี่แบบอืม
<laughs> โอเค
โอเคตอนนี้ช่วงเวลา แห่งความระทึกอีกแล้ว ผมพูดอย่างนี้ผมคงไม่ตกใจแล้วมั้งเนาะ
น่าจะ
แต่บางทีมันก็เหมือนแบบ เจออีกทีมันก็ตกใจอยู่ดี
มันก็จะตกใจหน่อยๆนะ
ครับไม่หน่อยหรอกพี่เยอะเลยแหละ
<laughs>
<laughs> เยอะเลย เดี๋ยวนะผมแอบมองก่อนตรงนั้นมีภูเขาหิมะที่มีลาวาไหลลงมาซึ่ง
ได้เลย
ทำไมเป็นอย่างนั้น
<laughs> เป็นภูมิทัศน์ที่แปลกดี
มีดอกไม้ด้วย นั่นเด็ก พี่ส้มผมมีดอกไม้มาให้
ครับ
ผมจะโยนลงไปตรงฟาร์มนะครับ
ได้เลยครับ
ดอกสีแดงกับดอกสีเหลือง นี่เป็นการส่งโอ้มีไข่ด้วยผมจะปาไข่ลงไปนะ
โอเคครับ อ่ะปาเลยปาเลย
พี่ส้มอยู่ตรงไหน
ไหนไหน
อ๋ออยู่ตรงฟาร์มใช่ไหมตรงตรงหมูเยอะๆใช่ไหม
เราอยู่ตรงฟาร์มใช่ใช่
โอเคผมจะลองปาใส่
อ่าใช่ใช่เอ้ย <laughs> หมูหมูเยอะเพราะว่ามันเราถือแครอทอยู่ไง
อ๋อผมปาใส่หัวพี่ส้ม
เออ นี่ไงเป็นไงล่ะ
ไงล่ะ เป็นไงบ้าง
ไม่เกิด
อ๋อครับ
หมูเกิดแทนเพราะเราเราป้อนหมูแทน
อ๋อ <laughs> โอเค ลุ้นละ ดึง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 
ดึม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 
<laughs> อ๋อยังนี่หว่านี่ตรงนี้มันเป็นจุดพักจุดแวะพักของเรา แวะพักริมทางนะครับ ตรงนี้มี ghast tear สองอันพี่ส้ม
เอ๊ะ น่าจะเป็น
ข้างบนข้างบน
น่าจะเป็นอะไรที่พวกเราทำตกไว้นั่นแหละ
เออเดี๋ยวผมจะปาลงไปตรง มันจะอยู่แถวๆไหนวะ พี่ส้มนั่นใช่พี่ส้มว่าพี่ส้มหรือไก่วะตรงนั้นน่ะ
ไหน
พี่ส้มอยู่แถว อยู่แถวน้ำปะครับบ่อน้ำปะ
เปล่าเปล่าไก่แล้วล่ะ
อ้าวเหรอเออเออ
เราเรา เราอยู่ตรง เอ่อ เออ เออช่างมัน <laughs>
เฮ้ยตรงที่มันจะมี double chest ปะที่เราจะต่อ double chest กันปะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ะอันนั้นงั้นพี่ส้มแล้วล่ะผมจะโยน ghast tear ลงไปนะ
อ่าเหรอ อ่าโอเคโอเค
โยนไปแล้ว
อันนี้ Delivery ถึงที่เลยใช่ไหม
มันจะมาแล้วหรือเปล่า
เออ
มันจะมาแล้วหรือเปล่า โอ้ยกลัว เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้ รอบนี้เกิดตัวเดียว เออ
เออปกติจะเกิดสองตัวไม่ใช่เหรอ
ครับ เฮ้ยแล้วข้างบนอ้อ
ว้าเสียดายจัง
ตรงนี้มีกล่องแล้ว <laughs> มีเสียดายจังด้วยเหรอ
<laughs>
ตรงนี้มีกล่องอ่ะเอาไปแล้วไง แล้วด้านบนมันจะมีอีกเปล่าอ่ะ เออผมเอา
อ่าไม่รู้
obsidian ขึ้นมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมจะลองต่อเป็น
ได้ได้
เอ้าแล้วผมลืมเอา flint and steel ขึ้นมาโอ้โห
อ้าว ลาก่อนนะ
จ้า ลงใหม่ๆใช่ไหม
ใช่ครับ โดดลงมาเลยโดดเลย
<laughs>
โดด
ดูเขา
<laughs>
ให้กำลังใจเราดีเยี่ยมมาก
จะมา
โอ้โห อ่ะแล้วผมเอา obsidian มาหมดอย่างนี้อ๋อไม่หมดเนาะผมเอามาแค่เอ้ยผมเอามาหมดเลยป่ะเนี่ย
ไม่แน่ใจ
แล้วพี่จะเอาอะไรใช้
เอาอะไรใช้
พี่จะเก็บไว้ใช้ enchantment เอาเดี๋ยวค่อยขุดใหม่ก็ได้ทั้งนั้น ผมขอแวะดูหน่อยนะ
ได้ได้
ผมจะลองขุดดูแถวๆนี้ว่าแบบมันมี มีอะไรบางอย่างอลังบางใหญ่ นั่นไง
อืม
spawner อ่า zombie pigman จริงๆด้วยพี่ที่พี่เคยบอกอ่ะ
อ่า
เนี่ยผมเจอ spawner มันแล้วนะ อยู่หน้าประตูเลยนะครับ
โอเค ครับ
แล้วแบบสมมติว่าถ้าเรา เราทำ spawner มันลอยๆไว้มันจะ มันจะเกิดมาแล้วตกไปตายปะ
เออ
เออพี่แต่ว่าข้างบนมันมีแมงมุมพิษอะเราจะขุดทิ้งดีไหมครับ
ถามว่า เราจะได้ฟาร์มกับมันหรือเปล่า
พี่ว่าพี่ได้ฟาร์มไหม
ไม่
<laughs>
<laughs>
ถ้าไม่ได้ฟาร์มงั้นทิ้งไปเถอะ เอ้ยแต่เราจะมี string ไหมอะ cave spider มี string ไหม
มีครับ
อ๋อ
มัน drop มัน drop เหมือน spider ปกติเลย
อ๋อเพียงแต่ว่ามันมีพิษ
ใช่
ก็แค่มีพิษ ก็แค่
ก็แค่ ครับ
ผมจะแวะเข้าไปดูหน่อย ผมไม่มีแม้กระทั่ง torch อะ
อืม อืม
เออ ผมไม่มีแม้กระทั่ง torch จะเอามาขุดจะมาปักใส่มันเนี่ย
แหม
เอ้ยผมไปเอา torch ตรง
ไปแบบตัวเปล่าจริง
ใช่ใช่ผมไปเอา torch ตรงนี้ก่อน เอ่อ ตรงระหว่างทางเนี่ย อย่างน้อยก็ยังแก้ขัดได้
ๆอือหือ
เอาละเดี๋ยวไปปักไว้ก่อนอย่างน้อยผมไม่รู้นะว่ามันจะเกิดเปล่านะแต่ว่า ก็มีอันเดียวอะปักไว้ก่อนนี่เนี่ย
ปักไว้ก่อน
โอเคมี cave spider ด้านบนแล้วก็มี zombie pigman นะครับโอ้ยอืม กล่องนี้เราเอาไปตั้งนานเอ่อกล่องนี้เราเอาไปตั้งนานแล้วแต่ว่าเราทิ้งไว้ อืม ตรงนี้มีซอมบี้เออแต่ว่า
อืม
pickaxe หมดอ๋อแต่มีไม้นี่หว่า เดี๋ยวเราลองทำเพิ่มก่อน โอเค ผมจะลองขุดไอ้ netherrack แถวๆนี้ดูนะว่า มันจะมีอะไรหรือเปล่า
ได้ได้
นอกจาก ซอมบี้ pigman สไปไอ spawner spider เฉย นั่นไงมีอะไรอีกเนี่ย spawner ซอมบี้ pigman สองอันครับ
โอ้โห
เฮ้ย ถือว่าคุ้มนะพี่ แล้วมันเป็นแบบ overworld ด้วย overworld
อืมโอเวอร์เวิร์น
เออ overworld
เวิร์น
ถ้าสมมุติเราทำให้มันเป็นแบบแพลตฟอร์มให้มันตกไปตายอ่ะเราได้ของมหาศาลเลยนะ
ได้เลย
เสียดายมันไม่โดนลาวาเนาะ
แต่ว่า เราจะเอาของจากมันมาทำอะไรบ้าง
มันได้อะไรบ้างได้เนื้อปะ
ได้
ได้ทอง
ได้ได้ทองได้ดาบดาบทอง เรือซอมบี้
ดาบทอง
แล้วได้อะไรอีกอะ
อืม
อ๋อมันเป็นของแรของมันป้าที่มันจะ drop เนื้อหมูเผา
อ๋อ
ใช่ปะ
ไม่รู้ครับ
ได้อ่ะ
แต่ว่า แอปเปิล ทองมันทำไม่ได้แล้วไงมันก็เลยแบบ
อืม
ไม่รู้จะทำดีไหมตรงนี้แต่ว่าอืม อี เอ็กซ์ พี ก็ได้ใช่ป่ะ
คือจะ ใช่ใช่คือ เราจะทำ
Easy อี เอ็กซ์ พี
อืมจะเอาไว้ทำ Easy อี เอ็กซ์ พี เพื่อเอาไว้ Enchant เล่นเหรอ ถามว่าเรามี
อืม
lapis ขนาดนั้นไหมก็เยอะนะเราก็ enchant ได้เยอะนะ
อืม
อืม
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> เป็นวิลเลจเจอร์กันทั้งทั้งเกมอ๋อ
<laughs>
เออ แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็อุ่นใจแล้วเรารู้แล้วว่ามันมีสองอันนี้ แล้ว saddle นี่ต้องทำตรงไหนต้องพาหมูขึ้นมาบนนี้เหรอ
คือคือคือ achievement มันระบุไว้ว่าไงอะ
เอ่อ อ่าขี่หมูแล้วก็ เอ่อให้มันกระโดดหน้าผาออกไป แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ สวัสดี
ดีครับ
อ้าว
อะไร
แล้วเราก็ ลืมเอา Flint and Steel ขึ้นมา
อ้าว
<laughs>
อะไรวะ อะไรวะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวมานะ
<laughs>
ใช่ใช่ดูนะ
เซ็ง ฮะ เฮ้ย
<laughs> ไม่ตายหรอก
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
<laughs>
เป็นการลงแบบเร่งด่วนไง
อืม
เรดิโมไปแล้วนะจ๊ะ ชายบอกตายขึ้นมาจะขำให้
ใช่ อย่าให้เห็น dead message นะ
<laughs>
<laughs>
โดเมื่อกี้โดดลงมาเนี่ย ตรงตรงบ่อน้ำที่มันเป็นบ่อน้ำใหญ่ๆอ่ะข้างๆชูการ์เคน
อืม
โดดลงมาโดนสองช่องพอดีเลยนะ
<laughs>
เป็นไงล่ะ
เทพ เทพ
เปล่าฟลุก
อ๋อ <laughs> นึกว่าต้องการคำชม
เปล่า ยังยังงงตัวเองเลยเอ๊ะเมื่อกี้ก็ไม่ได้เล็งมาตรงนี้นะ
<laughs> พี่ส้มตอนขึ้นมารอบสองเอาน้ำเอาถังน้ำขึ้นมาสองถังด้วย
ได้เลย เอ๊ะ
เออ Fortune Pickaxe ด้วย
โอเค
ทันไหมยังทันอยู่ไหม
เราเอา flint เราเอา flint and steel ไว้ที่ไหนกันอะ
เออ ในกล่องมั้งหรือไม่ก็ทำใหม่ก็ได้
เราว่า ต้องเป็นตอนที่พวกเราตายนั่นแหละ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ Flint and Steel เราอยู่ที่นรก สำรอง
อ่าโอเคงั้นทำใหม่
อ่าอ่าทำใหม่ แล้วก็เออพี่เอา Fortune Pickaxe เหล็กอะขึ้นมาด้วย
Roger that
ขอบคุณครับ ผมจะมาขุด Nether Quartz ตรงนี้แล้วก็ผม
อุ้ย
ฮะ
ตกใจ ไอ ซอมบี้มันตกลงมา
อ๋อ ผมจะทำ spawner
โอเค
tower
รับทราบ
แต่ปรับปรุงตรงนี้ยากเหมือนกันนะ พูดถึงปรับปรุงตรงนี้
สิ
อืม โอเคโอเค
อ่า Flint and Steel ถังน้ำสองถัง
ครับ
แล้วก็ Iron Pickaxe นะ
ใช่ครับ ที่เป็น fortune นะ
ที่เป็น Fortune โอเค
เฮ้ย ได้ยินเสียงแมงมุม แมงมุมเกิด แมงมุมพิษเกิด ตายแล้ว
เออ แล้วทำไมแก๊สไม่เกิดอ่ะ
ไม่รู้ดิ เพราะว่าเราอยู่แถวนี้ป่ะ น่าจะมีคนดัก command ไว้
อืม
คือมีผมอยู่ข้างบนแล้ว แต่เนี่ยแมงมุมพิษเกิดมาตัวหนึ่งอะ
อืม อ่ะ
ขนาดปักไฟ เออ มันอาจจะเป็นเพราะว่ากลางคืนป่ะ ทำไงดีอะ เดี๋ยวผม ผมกลัวจะยิง ผมกลัวจะยิงแล้วโดนเป็นพวกพิกแมนแทนอะ ธนูเนี่ย
เดี๋ยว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 
อ้าว ตายไปตัวหนึ่ง เหลืออีกตัว วาย โดนหมู
นี่ไง โอ้ยเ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 อ้ย
<laughs>
มันตีเราด้วยอ่ะ
ขอโทษ
นี่ไง
<laughs> โดนหมู โอเค
ทีนี้ล่ะ ทำงานยากละ
<laughs>
<laughs>
ขอโทษ โดนหมู <laughs> สวย สวยแล้วครับ โกรธใหญ่เลย
เอาละครับ ความบันเทิง
<laughs>
ความบันเทิงนี้
อุ้ย
อ้า
อุ้ย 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 เกือบ ไม่ตาย
อืม นี่แน่
อุ้ย
โอ้
ทำไมเสียงงั้นน่ะ เอ้า ทำไมแกยังไม่ตายเหรอ
โอ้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  โอ้ย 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 อ้าเดี๋ยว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  อุ้ย โอ้
อุ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง ผมโดนข้างหลัง พี่เก็บของให้ด้วยนะ
นู่นเราตกลงมาข้างล่างเลย
เอา
เอ่อเมื่อกี้คือตอนที่มันโผล่มารัวๆ คือเราตกแบบ ตกลงมาเลยอ่ะเมื่อกี้ก็เกือบแบบเอ้ยเกือบ ไอ้นั่นไม่ทันอะ ไถตัวไปไม่ทันนะว่าแบบเพราะมันตกลงมาข้างล่างเลยไง
เออ
เออแบบอื้อหือลุ้นมาก
แต่ทีนี้ผมว่าหมูมันน่าจะหายโกรธผมแล้วนะ เพราะผมตายไปแล้ว หวังว่านะครับ
น่าจะน่าจะแต่ของเราอ่ะเราไม่แน่
อ๋อ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขึ้นไปเช็คก่อน
แต่ flint steel ยังอยู่ใช่ไหมครับ
อยู่อยู่อยู่กับตัวเราเรายังไม่ตายไง
อ๋อโอเค โล่หายเว้ย
อ้าว
ไม่เป็นไรหรอก มันอาจจะตกไปแถวๆนี้หรือไม่ก็ อยู่แถวๆนี้แหละ
อืม
เดี๋ยวผมลองหาดูก่อน แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำใหม่เอา แต่ไม่มีไม่มีเหล็กนี่หว่า
อ่ะ
<laughs>
ของของอยู่นี่
ของไหน
เอ่อที่ที่ห้าวขึ้นมา
อ๋อที่เอาขึ้นมา น้ำเดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ Flint and Steel ผมจะเอาขึ้นไป เดี๋ยวดูก่อนนะ อืม เอา Flint and Steel ขึ้นไป แล้วก็เอาน้ำ เดี๋ยวน้ำเนี่ยผม เดี๋ยวผมค่อยดูอีกทีว่าแมงมุมมันเกิดยังไงแล้วกัน เก็บถังไว้ตรงนี้ก่อน
ได้ได้
ตีแก๊สให้ด้วยครับ
ครับ มา นี่
อ๋อ
ว้า
อ๋อ
ว้า
แต่ผมว่าจะเจอแมงมุมพิษ อุ้ย อันตัวที่สอง โอ้ย
โอ้โอ้
อะไรวะ
สามตัว
สามตัวเลยเหรอ
ลาก่อน ลาก่อนครับ
อะไรก่อนคือ
เปล่า ก็ก็ก็ตายไง
อ๋อ ผมมีของตกด้วยอะพี่ อยู่ตรง ปลายเสาของพวก gravel อะ
ถ้าเราลงไปเอา
ไม่น่าเกิดละมั้ง
โอเคโอเค
ได้แก๊สเทียด้วยเว้ย โอ้ย คุ้มคุ้ม
ได้สิ แหมตั้งกี่ตัวเมื่อกี้น่ะ
<laughs> หมายถึงได้แบบอยู่ข้างล่าง ลอยลงมาโหมันขึ้นช้าเนาะ
อ๋อ โอ้
กว่าจะขึ้นไปใหม่
ใช่
รอบที่แล้ว
เอ็กพีเต็มเลย
นั่นแหละของผมเอง
เอ็กพีเต็ม
<laughs> รอบที่แล้วตายแล้วตกนรก ตกนรก ลงนรก ลงนรก รอบนี้ขึ้นไปข้างบน นรกอีก
<laughs>
<laughs> นรกอยู่บนบนดิน บนฟ้า
แบบนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่า ทั้งทั้งบนดินทั้งใต้ดิน
ครับ
อ้า
เกิดเหรอ
เกิดเกิดเกิดแต่แต่ยิงไปแล้วล่ะ
โอ้ ผมนึกว่ามันจะเกิดแค่สองตัวนี่สามเลย
อืม เฮ้ยแต่เราเก็บได้แค่ ดาบกับลูกธนูนะ นอกนั้นไม่รู้ไปไหนหมด
อ๋อเหรอ
อืม
สงสัยมันลงข้างล่างไปแล้วเด
โอ้ แมงมุมพิษมา
ลิ้นก็ไม่มีอะเดทั้งนั้นอ่ะ
แมงมุมพิษ แมงมุมพิษตกไปแล้วข้างล่างอ่ะ
อุ้ยเหรอ
ขึ้นเออขึ้นมาก็ระวังด้วย
อ๋อได้ยินเสียงแล้วแมงมุม
เรารออยู่ข้างบนนะ
ครับแป๊บหนึ่งนะ เออติดพิษแล้ว ผมต้องวิ่งไปเอาขวานผมขวานขวานขวาน
มัน มันมัน มันมันตกไปอีกตัวแล้วนะ
แล้วมันจะลงมาทำไมเยอะแยะเนี่ยหืม
มันมันมันเห็นเรา <laughs> แล้วมันกระโดดมาหาเราแต่มันโดดไม่ถึง
เอามาดิมามาดิมามามาดิมามา
เราว่า ใช่
ตาย
<laughs> เราว่า
ไม่ไหวว่ะ
เราเราว่าเราลงไปดีกว่าหมายถึงว่าเราลงไปก่อน เพราะว่าไม่งั้นแมงมุมพิษมันก็น่าจะเกิดเรื่อยๆอ่ะ
อืม
แต่ก็จะเจอแก๊สอีกนะสิ
ที่มี flint and steel ไหมด้านบนอ่ะ
ไม่มีอะสิ
ทำใหม่ก็ได้ผมจะวางผมจะขึ้นไปแปะ flint and steel แล้วผมจะไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคือการขึ้นไป แปะ อ่ะอ่ะอ่ะลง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  อ่ะเจอ flint and steel ละ
อ๋อทำมาใหม่แล้วเหมือนกัน ไม่เป็นไร งั้นพี่เอาขึ้นเลยก็ได้ครับ
โอเคครับ
เช้าแล้วน่าจะไม่เกิดแล้วมั้งแมงมุมอ่ะ เมื่อกี้ตอนผมขึ้นไปยืนขุดอะไรตั้งนานไม่เห็นเกิดเลย
อืม แล้วว่าเขาน่าอาจ มันมันสามารถตั้งได้ไหมให้ command block แบบ เอ่อ ให้ให้มันเกิดเฉพาะช่วงกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่รู้ครับ
ต่อให้เป็น spawner อะไรเงี้ย แล้วแก๊สก็ยังจะเกิดอีก
หุ้ย
นี่ไง
อ๋อมันมีรูอยู่รูหนึ่ง มันอาจจะปะมันอาจจะเอาของลงลงข้างล่างก็ได้
อืม
มีรูอยู่ตรงชั้นลอยเรา
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวนะ รอบนี้เป็นไงเป็นกันนะครับ
<laughs>
ไม่เหลืออะไรเลยจริงๆว่ะ
แล้วแล้วธนูอะ
ธนูคือ
ธนู power สามอะ
ธนูก็ไม่อยู่ อะธนูเพราะสามคืออะไร
ยังยังไม่เราว่าเรามีธนู power สามกันอยู่อันหนึ่ง
อยู่ในกล่องว่าพี่หยิบออกมาเหรอ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าเรานึกว่าชายใช้
อ๋อไม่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 ผมใช้ธนูธรรมดาทั่วไปที่มัน drop มา
โอเค
เฮ้ยแล้วอย่างนี้ผมมามันก็เกิดอีกเด
อืม
แก๊สอะ
เราอยู่ข้างบนไง
นั่นแหละผมมามันจะเกิดอีกปะ
ก็ตีไว้ก่อน
ไม่นะ เออ
ตีไว้ก่อนดีที่สุด
เล็งไว้ก่อน
ใกล้ละ
หมูไม่เกิดไอ้หมูไม่หมูไม่โมโหเราแล้ว
อืม
ปริ้นอันนั้นใช้ยังครับ
ยังครับ
อ่าจุดเลย
อืมจุดแล้วนะ
จุดเลยครับ มีกล่องไหมครับมีมีไม้ไหม
โอเค มีมีมีเดี๋ยวเราทำกล่องให้
อ่าได้โต๊ะครับอยู่นู่น
อ่ะหลบหน่อยหลบหน่อย หลบหน่อย
ได้ได้แล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปแล้วเดี๋ยว ผมขอฟลินต์ของที่พี่ใช้แล้วอะ แลกกันที่ไม่ได้ใช้
เออเราตั้งกล่องไว้ข้างหลังนี้แล้วกันนะ
ไม่ไม่เอากล่องมา เอาฟลินต์มาด้วย โอเค เดี๋ยวผมแวะไปดูก่อน ไปก่อนนะครับ
โอเคได้เลย
เนี่ยเห็นไหมมันไม่น่าจะเกิดกลางวันจริงๆงั้นเราขึ้นมากลางวันได้
โชคดี โชคดีมีชัย
อ๋อเข้ามาโผล่ที่เดิม
อ้าวเหรอ
ใช่ เฮ้ย
อ้าวแล้ว
เอาแล้วทำไมโอ้ยเบลสโอ้โหเจ็บเจ็บ
อม
เบลสมันตีผมอยู่
อ๋อ อ้าวแล้วอย่างนี้เวลาเวลาออกจะออกประตูเดิมหรือจะออกประตูข้างล่าง
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองดูนะ
โอเค
พี่แต่เข้ามามันจะมีเหวที่เราที่พี่ตกลงไปจำได้ปะโอ้ยเกิดข้างล่างว่ะ
อืม <laughs>
<laughs> เกิดข้างล่างครับ เออพี่แต่มันจะมีมีไอตัวนั่นน่ะ
อ่า
เหวอะพี่เหวมันอยู่ข้างล่าง
อ่า
เออถ้าเราพาหมูลงมาแล้วโดดได้ปะที่พี่ตกอะจำได้ไหม
จำได้จำได้
เออในนรกอะได้ไหมล่ะ
เออได้ดิ
น่าจะได้นะครับ
อ่าแต่ประเด็นคือเราจะให้มันตกตรงนั้นจริงเหรอ
ก็เราตกลงไปก็คือเราก็ลงตัวเปล่าดิ
ไม่ไม่แต่ saddle ไง
อ๋อ
เผื่อเผื่อว่าเราจะเอา saddle ไว้ทำอย่างอื่นอีกหรือเปล่า
แล้วเรามีแค่หน้าที่เดียวเปล่า
อืม มีหน้าที่เดียวแต่
งั้นก็
มันก็เออ
งั้นก็น่าจะทำได้เลยว้าว ว้าวว้าวยิงใครไม่ยิงไปโดนหมูอีกแล้ว
อะไร
โอ้ยบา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 ย
<laughs> ลาก่อนครับ
ไม่ลงมาแล้ว มีแต่เมื่อกี้มีขวานกับ
อ่าโอเค
<laughs> มีขวานมี flint นิดหน่อย
โอเค
ผมจะยิง blaze ผมจะยิง blaze แล้ว หมูมันยังยืนอยู่ข้างๆ blaze ด้านบน
แล้วก็ไปโดน อืม
เออแล้วโดนหมูอืม
อืม <laughs>
อื ม